สวัสดีเพื่อนๆชาวกันพลาที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ผม Skymodel ก็จะมา Review เจ้าตัว mgsd Gundam barbatos นะครับซึ่งจะเป็นตัวที่เพิ่งออกมานะครับเป็นตัวใหม่เลยนะครับผมในซีรีส์ของ mgsd นะครับโอเคตัวนี้เนี่ยถือได้ว่าได้รับความนิยมมากนะครับณตอนนี้เลยเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าข้างกล่องเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับก็จะเป็นรูปแบบของตัว barbatos นะครับลูกเล่นต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยหลายๆท่านก็ได้ Review กันมาเยอะมากเลยนะครับก็เป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่คุ้มค่าในการสะสมนะครับซึ่งมันก็พลาดไม่ได้เลยนะครับที่ทางช่องของเรานะครับก็จะต้อง Review เจ้าตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเจ้าตัว barbatos ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่2นะครับซึ่งตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Freedom Gundam นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิป Review ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีนึงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างในกล่องเนี่ยมันมีอะไรมาให้กันบ้างครับเชิญเลยครับ เอาละครับผมเราก็มาเปิดกล่องดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับก็ตามระเบียบเหมือนเดิมนะครับก็จะมีแผง runner นะฮะเดี๋ยวเราก็มานับกันนะครับว่าจะมีทั้งหมดกี่ห่อนะครับผมแล้วก็จะมีอะไรมาบ้างนะครับก็เป็นห่อที่1นะครับผมก็ดูแล้วสีสันแยกออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมสติกเกอร์เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะครับโอเคต่อไปนะครับก็จะเป็นห่อที่2ซึ่งเจ้าพวกนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแผงใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ได้เป็นแผงย้อมนะฮะต่อไปก็เป็นแผงที่3แล้วนะครับ แล้วก็ห่อที่4นะครับผมโดยที่ดูมาเนี่ย คร่าวๆแล้ว ลวดลายหรือว่า detail ต่างๆเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับโอเคครับสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นคู่มือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า detail ของแผงที่เขาทำมาเนี่ยจะมีความคมแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยครับ โอเคครับเราก็มาดูหน้าตาแต่ละแผงแล้วก็ detail ของแต่ละแผงนะครับอันนี้ก็แยกสีออกมาได้อย่างชัดเจนนะฮะ detail ต่างๆเนี่ยก็คือคมชัดมากๆเลยนะครับเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยใช้น้ำยา Planer Line ตัดเส้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว detail เนี่ยเด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับผมต่อมานะครับผมก็ใน part สีเงินนะฮะเขาก็ทำสีเงินมาให้แยกออกมานะครับ detail ก็ยังคงคมชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเท่าที่มองแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำสีเพิ่มสีลงไปเนี่ยผมว่ามันก็จะช่วยให้ตัวเจ้า barbatos ตัวนี้ดูดีขึ้นมากเลยครับอันนี้นะฮะก็เป็นที่ยืนยันว่าผลิตในปี 2023 นะครับในส่วนสีทองเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องทำใหม่นะฮะถ้าเพื่อนๆอยากจะทำนะครับหรือบางคนไม่ทำก็ไม่เป็นไรอันนี้จะเป็นแผงใสนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามนะครับก็จะมีลูกเล่นด้วยนะฮะถ้าเป็นตัวก่อนๆเนี่ยก็จะเป็นพวกสติกเกอร์มาแปะเท่านั้นเองนะฮะต่อมาเป็น part ขาวนะครับผมก็จะเป็นพวก body เป็นขาอะไรพวกนี้นะฮะก็ detail ออกมาเนี่ยคมชัดนะครับทำให้เวลาเราตัดเส้นด้วยน้ำยา Planer Line เนี่ย ตัวโมเดลเนี่ยมันก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะที่ดูแล้วมีมิตินะฮะซึ่งถือว่าใช้ได้มากๆเลยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะก็เพื่อนๆเลือกติดกันได้เต็มที่เลยนะครับผมโอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิป Review เจ้า Gundam barbatos นะฮะผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะฮะแล้วก็คลิปนี้ก็ แนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าคร่าวๆแล้วเนี่ยตัว barbatos ตัวนี้เนี่ยมีอะไรมาบ้างนะฮะส่วนในเรื่องของการประกอบเนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำสีอะไรเพิ่มเติมนะครับยังไงก็อยากให้เพื่อนๆลองติดตามกันดูนะครับโอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะครับกด like กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม Skymodel นะครับจะได้ทำคลิปดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับส่วนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการต่อกันพลานะครับ บ๊ายบาย